น้องฑีฆายุช่วยแม่หาเงิน เรียกได้ว่าแอนนี่บรูคเดือดจัดท้าคนถามใครเป็นพ่อของลูก น้องฑีฆายุกลางไลฟ์ลั่น อยากรู้จ่ายมา 100 ล้าน ซัดดาราไม่ใช่พรมเช็ดเท้าของใคร ทนมาเป็น 10 ปีแล้ว เป็นนักแสดงสาวสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งสำหรับแอนนี่บรูคที่เป็นทั้ง single mom ต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกชาย น้องฑีฆายุเพียงคนเดียว อีกทั้งยังต้องดูแลคุณแม่ที่ไม่สบายหนักด้วย ยิ่งช่วงนี้เจอวิกฤตงานจ้างลดลงก็ทำให้เจ้าตัวได้รับผลกระทบไปไม่น้อย จนเกือบไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูก ล่าสุดแอนนี่บรูคก็เพิ่งมาไลฟ์ผ่านเพจ Facebook แอนนี่บรูคและให้คนทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยปัญหาชีวิต เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับหลายๆ คน ที่กำลังเหนื่อยและท้อแท้เพราะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกับตัวเอง ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาร่วมพูดคุยกันเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม กลับมีอยู่สายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายได้โทรเข้ามาพูดคุยด้วยคำถามสุดตรงว่า ถ้าหมดประโยชน์ต่อกันแล้วต้องจากกันไปใช่ไหม ก่อนจะถามประเด็นดราม่าสุดฮือฮาของแอนนี่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว เกี่ยวกับลูกชายของเจ้าตัวอย่าง น้องฑีฆายุว่า ลูกหนูเป็นของจุดๆๆนักแสดงชายคนหนึ่ง หรือของใครกันแน่ ทำเอาแอนนี่ถึงกับเดือด ซัดกลับทันทีว่า รู้ไหมว่าคำถามนี้คือคำถามละ 100 ล้านบาท ถ้าไม่มีเงินมากพอก็อย่ามาถามคำถามนี้ และวางสายไปทันที แอนนี่ยังประกาศกลางไลฟ์อีกว่า ถ้าคนที่โทรมาเป็นคนไม่ดี เบอร์โทรจะขึ้นหน้าไลฟ์ทันที และพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของชายคนดังกล่าวบอกให้คนอื่นตามไปด่าได้เลย ต่อมาแอนนี่ได้โทรกลับไปหาคู่กรณีและมีการโต้เถียงกัน ซึ่งเจ้าตัวยังท้าให้อีกฝ่ายโอนเงินล้านมาให้ และตอบกลับไปอย่างแรงว่า ถามแบบนี้เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ทำแบบนี้มันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้หญิง และให้อีกฝ่ายขอโทษเธอกับลูกชาย ทั้งนี้แอนนี่เปิดใจถึงความรู้สึกที่อัดอั้นมานานว่า เธอเจอเรื่องพวกนี้มาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว และดาราไม่ใช่พรมเช็ดเท้าของใคร ตอนนี้ขอสู้เพื่อลูก คนที่จะถามเธอได้มีแค่ลูกกับคนที่เอาเงิน 100 ล้านมาให้นั้น ถ้าอยากได้คำตอบ เธอมีเลขบัญชีให้ แต่ถ้าเงินไม่ถึงก็อย่าถาม และขอโทษที่ต้องใช้คำรุนแรง ยอมรับว่าช่วง 5 ปีแรกที่ไม่ออกมาพูดเพราะไม่มีปากมีเสียง แต่ตอนนี้ลูกชายโตขึ้น ลูกชายเป็นเด็กดี กตัญญู เรียนเก่ง และรักเธอมาก